ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ประวัติศาสตร์ ป สาม คุณรู้ไหมว่า ก่อนที่คนไทยจะได้ยินชื่อเสียงของพวกเขาทั้งสามของ ประวิตร วงษ์สุวรรณ ประยุทธ์ จันทร์โอชา และอนุพงษ์ เผ่าจินดา ในฐานะสามป สามนายทหารผู้กุมชะตาการเมืองไทยมาอย่างยาวนานกว่าทศวรรษ ซึ่งในอดีต พวกเขานั้นเป็นแค่เพียงชายสามคนในช่วงวัยที่ได้มีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือการรับใช้ชาติ และไม่มีใครคาดคิดได้เลยว่า เส้นทางที่เริ่มจากรั้วโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จะพาพวกเขาสามคนนี้ไปจนถึงจุดที่กลายเป็นผู้ที่ได้กำหนดทิศทางทั้งประเทศ ในช่วงทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย คือยุคที่ประเทศไทยอยู่ท่ามกลางแรงสั่นสะเทือนของสงครามเย็น กองทัพถูกยกให้เป็นเสาหลักของชาติ ซึ่งในสายตาคนรุ่นนั้น ทหารหมายถึงเกียรติ ระเบียบ และความมั่นคงของประเทศ ถ้าหากได้สวมเครื่องแบบ ถือว่าได้เป็นลูกของแผ่นดินในเวลานั้น โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า หรือที่เรียกกันว่าจปร คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของคนที่ใฝ่ฝันจะเป็นนายทหารบก และมันก็กลายเป็นเวทีที่ชักพาชีวิตของสามนายทหารให้มาเจอกันในเวลาต่อมา